พัทยาคือแรงบันดาลใจไม่ใช่การเลียนแบบสักหน่อย เรื่องนี้เป็นความคิดเห็นของเพื่อนบ้านทั้งทางฝั่งชาวกัมพูชาและก็ชาวเวียดนามครับพูดถึงพัทยาเมืองริมทะเลในประเทศไทยโดยอันที่จริงนะครับมันเริ่มมาจากความเห็นที่เขายอมรับว่าเป็นต้นแบบเมืองท่องเที่ยวทางทะเลของเพื่อนบ้านทั้งอาเซียนนะครับแต่ก็มีความเห็นที่มองแตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเรามาติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับมันเริ่มมาจากความคิดเห็นที่เขาพูดถึงว่าพัทยาเป็นต้นแบบเมืองท่องเที่ยวทางทะเลของอาเซียนคือไม่ได้เป็นแค่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของไทยแต่ผมกลับเห็นว่าเป็นต้นแบบแทบจะเป็นเมืองลำดับแรกๆของภูมิภาคเลยที่ประสบความสำเร็จกับการเป็นเมืองท่องเที่ยวชายฝั่งในประเทศในแถบอาเซียนซึ่งความเห็นนี้ครับเป็นชาวเวียดนามนะครับเขาก็บอกว่าสีหนุวิลของกัมพูชาเองก็ดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาไม่น้อยกับการพัฒนาต่อยอดและพยายามจะทำให้เป็นพัทยาอีกแห่งให้ได้ในขณะที่ดานังของเวียดนามนะครับเขาก็ยอมรับด้วยเช่นกันว่าก็เป็นเมืองที่พยายามเดินตามรอยพัทยาแต่ว่าทางฝั่งของคนที่มองว่าดานังนะครับไม่ได้เดินตามรอยพัทยาก็เข้ามาให้ความเห็นครับ เขาบอกว่าแม้ว่าในช่วงยุคแรกๆดานังจะมีทิศทางการเติบโตคล้ายๆกับพัทยาแต่ในยุคหลังๆดานังเลือกเส้นทางที่แตกต่างแล้วอันนี้คือเวียดนามนะครับโดยความเห็นชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็บอกว่าที่พัทยาสามารถเติบโตได้ก่อนใครเพื่อนเพราะตั้งแต่ยุค 1960 พัทยาจากเดิมที่เป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงที่เงียบสงบแต่เมื่อกองทัพสหรัฐเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานทัพในช่วงสงครามเวียดนามทหารอเมริกันนี่ก็แห่กันไปเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยไปพักผ่อนที่พัทยากันจากนั้นธุรกิจบันเทิงที่พักร้านอาหารไลฟ์สไตล์เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วพัทยาก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลไปแน่นอนว่าดานังเวียดนามของเราก็เป็นแบบนี้ด้วยเช่นกันมีลักษณะคล้ายๆกันในทิศทางการเติบโตแต่การพัฒนาของดานังเวียดนามก็เริ่มจะแตกต่างจากพัทยาแล้วจุดเริ่มต้นผมคิดว่าคล้ายๆกันดานังเคยเป็นเมืองท่าสำคัญตั้งแต่ในยุคสงครามเวียดนามคือก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นเมืองที่มามีชื่อเสียงในยุคสงครามเวียดนามเลยก่อนที่ดานังของเราก็จะเติบโตไปพร้อมๆกับพัทยาและกลายเป็นหัวใจการท่องเที่ยวทางภาคกลางของเวียดนาม แต่ผมคิดว่าณตอนนี้นะทั้งสองที่แตกต่างกันออกไปนะนั่นเพราะว่าพัทยาที่บอกว่าเป็นเมืองต้นแบบพวกเขาเติบโตแบบธรรมชาติคือโตเองโดยธรรมชาติเลยในขณะที่ดานังเป็นเมืองที่ได้รับการออกแบบและตั้งใจวางแผนให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่จะไปแข่งขันให้ได้เพราะฉะนั้นแน่นอนในส่วนที่เหมือนก็มีแต่ส่วนที่ไม่เหมือนก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าพัทยามี Walking Street ดานังก็มีชายหาดซึ่งเต็มไปด้วยรีสอร์ทระดับ 5 ดาวแต่ถ้าคุณดูดีๆในยุคปัจจุบันแทนที่ดานังจะไปทำตามพัทยาแบบ 100% แต่ดานังกลับเลือกใช้การท่องเที่ยวแบบหรูหราเป็นจุดขายแทนนักท่องเที่ยวที่มาดานังส่วนใหญ่เป็นชาวเกาหลีใต้หรือไม่ก็ชาวจีนซึ่งจะนิยมท่องเที่ยวแบบครอบครัวมาฮันนีมูนซึ่งต่างจากพัทยาที่ดูจะดึงดูดชาวยุโรปและตะวันตกได้มากกว่าที่ต้องการมาหาความบันเทิงยามค่ำคืน ซึ่งก็มีความคิดเห็นเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า เป็นเพราะดานังทุกวันนี้ยังพึ่งพานักท่องเที่ยวจากจีนจากเกาหลีใต้เป็นหลักนี่แหละ ก็เลยทำให้ความหลากหลายของตลาดนั้นน้อยกว่าพัทยามาก พัทยาเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของผู้คนหลากหลายจากนานาประเทศทั่วโลก ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวยุโรปรัสเซียอเมริกาแต่มีมากกว่านั้น และสำหรับคนที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมานับ10ชั่วโมงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้ามาจากยุโรปหลายๆคนเลือกพัทยามากกว่าดานังอยู่แล้ว เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกและชุมชนชาวต่างชาติที่ใหญ่มากกว่า สิ่งหนึ่งที่ดานังได้อิทธิพลมาจากพัทยาก็คือความมีชีวิตชีวายามค่ำคืน แต่ถ้าว่ากับยังทำได้ไม่สุด พัทยาเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลมีร้านอาหารบาร์และกิจกรรมตลอดทั้งคืน ดานังในช่วงกลางวันนี้มีความวุ่นวายการสัญจรไปมามากมายก็จริง แต่มันเป็นบรรยากาศที่เงียบกว่าในช่วงเวลายามค่ำคืนโดยเฉพาะหลัง4 ทุ่ม ถ้าใครก็ตามชอบปาร์ตี้พัทยาจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเสมอ ดานังยังเป็นรองในด้านนี้ จะเห็นได้ว่าดานังต่อให้พยายามพัฒนาชีวิตยามค่ำคืนแค่ไหนก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าก็ยังทำได้ไม่สุดเท่าพัทยาอยู่ดี หรืออาจจะเป็นเพราะคนดานังไม่นิยมนอนดึกหรือไม่ ดูทางฝั่งความเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างนะครับ ชาวกัมพูชาก็พูดถึงเมืองของเขานะครับสีฮาโนวิล โดยเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าผมมองว่าพัทยาของประเทศไทย เป็นตัวอย่างของการพัฒนาเมืองริมทะเลที่ประสบความสำเร็จในภูมิภาคนี้ แน่นอนว่าถ้าเราจะทำเมืองเหมือนกัน ก็ต้องดูต้นแบบจากเมืองที่ประสบความสำเร็จมาก่อนสิ เมืองต่างๆในอาเซียน ผมคิดว่าได้รับอิทธิพลจากที่นั่นมาทั้งนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำตามให้เหมือนกันทุกอย่าง แม้ว่าพื้นฐานอะไรหลายๆอย่างจะคล้ายกัน แต่ว่าถ้าลงลึกลงไป แต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์ในแบบของตนเอง สีฮานุวิลอาจจะเอาโมเดลมาจากพัทยาอยู่บ้าง จากชายหาดที่เงียบสงบสู่เมืองท่องเที่ยว ย้อนกลับไป 20 ปีก่อนสีฮานุวิลก็เป็นเพียงชายหาดเงียบสงบ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นแนว backpacker ที่มาหาความเรียบง่าย ไม่มีโรงแรมหรูไม่มีแสงสีไม่มีอะไรเลย แต่ตั้งแต่ช่วงในปี 2010 เป็นต้นมา นักลงทุนก็เริ่มมองเห็นศักยภาพของเมืองของเรา และบ้านเราเองก็ให้การสนับสนุนพัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวคล้ายๆกับพัทยาแบบที่ไทยเคยทำแน่นอนว่าในช่วงแรกๆเราค่อนข้างชัดเจนเลย ดูยังไงก็ชัดเจนว่า เราต้องการจะเปลี่ยนสีหนุวิลให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลที่มีครบทุกอย่างเหมือนพัทยาให้ได้ แต่ถัดมาจากนั้นความแตกต่างสำคัญก็คือสิ่งที่สีหนุวิลมี และก็ใช้แทนชีวิตไลฟ์สไตล์แบบยามค่ำคืนของพัทยาไปโดยสิ้นเชิง พัทยาอาจจะมีเรื่องไนท์คลับหรือว่าความบันเทิงยามค่ำคืนสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะใช่ไหมแต่สีหนุวิลมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายหลักก็น่าจะรู้นะฮะคล้ายๆปอยเปตนะครับเฉพาะในยุครุ่งเรืองนะครับว่าแทนที่สีหนุวิลของเขาจะเต็มไปด้วย อะไรต่างๆที่มียามค่ำคืนโชว์ต่างๆ แบบที่พัทยามี แต่เมืองของเรากลายเป็นศูนย์กลางทางด้านนี้ เฉพาะทางมากกว่า ดึงดูดคนจากจีนแผ่นดินใหญ่โอ้โหก็แน่นอนอยู่แล้ว พอมาถึงจุดนี้ทุกวันนี้ก็พูดได้อย่างเต็มปากว่าเป็นเมืองที่เลียนแบบพัทยาก็คงจะไม่ใช่ เพราะว่าพัทยาก็ไม่ได้มีเหมือนสีหนุวิลไปซะทั้งหมดนะและกลุ่มนักท่องเที่ยวนั้นก็เป็นคนจีนมาเยอะด้วยเช่นกัน คือผมกลับมองว่าสีหนุวิลนั้นเหมาะกับการเป็นมาเก๊าแห่งกัมพูชามากกว่าที่เป็นพัทยาแห่งกัมพูชาซะอีก ซึ่งความเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนครับเข้ามาตอบกลับครับบอกว่าแต่ดูยังไงในช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะพยายามพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นแบบพัทยาให้ได้นะไม่ว่าจะเป็นถนนตึกสูงหรือโครงการก่อสร้างมหาศาล ไม่ต่างจากพัทยาเลยที่เปลี่ยนจากหมู่บ้านประมงมาเป็นเมืองท่องเที่ยวก็คล้ายๆกันวิถีการเปลี่ยนแปลง ซีอาร์วิลถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากศูนย์แต่การพัฒนานี้กลับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนโครงสร้างพื้นฐานอาจรองรับไม่ทัน ในขณะที่พัทยาจะโตในแบบที่แตกต่างสักหน่อยแม้ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน พัทยามีแผนพัฒนามาเป็นระยะระยะทำให้มีถนนสายหลักที่เป็นระบบระเบียบมีทางด่วนมีสนามบินที่ใหญ่โตแต่ซีอาร์วิลถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วก็เลยไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้มาพร้อมกันมากนักแม้ว่าจะมีตึกสูงผุดขึ้นมาก็ตาม ถัดมาจากนั้นนะครับชาวกัมพูชาก็พูดถึงสิ่งที่พยายามจะทำให้เป็นพัทยาได้แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้อยู่นะครับเขาก็บอกว่าเมืองของเขาเป็นเมืองที่เติบโตเร็วเกินไปโครงสร้างพื้นฐานไม่ทันรองรับได้ทันไฟฟ้ายังดับอยู่เลยน้ำประปาไม่เพียงพอและที่สำคัญปัญหาขยะก็เริ่มจะล้นเมืองคุณต้องไปดูสิ่งที่พัทยาทำได้ดีตอนนี้ก็คือการสร้างระบบการจัดการขยะและการพัฒนาสาธารณูปโภคพร้อมๆกับการเติบโตของเมืองไปพร้อมๆกันได้แต่ซีโนวิลไม่ได้เป็นแบบนั้นนะสิ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าซีโนวิลเคยเป็นที่รู้จักจากเป็นเมืองที่มีบริการบางอย่างจำนวนมากโดยในปี 2019 หลังจากนั้นจำนวนมันก็ลดลงอย่างมากตอนนี้ผมกลับคิดว่าจุดขายหลักๆของซีโนวิลก็คงจะคล้ายๆกับพัทยาแล้วแหละคือไม่ได้เน้นไปทางนั้นเป็นพิเศษอะไรมากมายแล้วโมเดลการทำรายได้กับนักท่องเที่ยวก็คล้ายๆกันเลยถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันนะ กลับสู่ทางฝั่งความเห็นชาวเวียดนามกันบ้างนะครับก็บอกว่าแต่สำหรับเวียดนามผมกลับมองว่าพัทยาเป็นบทเรียนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขมากกว่าที่จะเป็นต้นแบบนะแน่นอนว่าการที่พวกเขาทำได้ประสบความสำเร็จมาก่อนเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าเมืองหลายๆแห่งในเวียดนามเองก็เอาพัทยาเป็นต้นแบบ แต่ก็คงตอบในอีกมิติว่าน่าจะเป็นในแบบของบทเรียนมากกว่า สิ่งที่ผมคิดว่าเมืองของเราเอามาจากพัทยาก็คือการพัฒนาเมืองอยู่ริมทะเลให้เกิดขึ้นเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกให้ได้นี่เป็นโมเดลของพัทยาชัดๆผมยอมรับในส่วนนี้โครงสร้างพื้นฐานสนามบินทางหลวงโรงแรมหรูๆโรงแรมที่มีทางเลือกเยอะแยะมากมายก็ใช่การตลาดทางด้านการท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักลงทุน แต่สิ่งที่เวียดนามพยายามจะหลีกเลี่ยงและไม่ได้ทำตามก็มีด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นการพัฒนาเมืองอย่างไร้การควบคุมที่ทำให้เมืองแออัดจนเกินไป และสิ่งแวดล้อมอาจจะเสื่อมโทรมได้ คุณจะเห็นได้ว่าดานังมีการจัดผังเมืองหรือแม้กระทั่งการวางตึกอย่างตั้งใจมากกว่าที่จะให้มีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นอย่างสเปะสปะจนมันดูแออัดหรือดูหนาแน่นวุ่นวายเกินไปในโซนของชายหาดของเราดูเป็นระเบียบมากกว่าผมกล้าพูดที่จะพูดอย่างนั้นเพราะว่าพัทยาน่าจะเติบโตมาแบบธรรมชาติอย่างที่หลายๆคนพูดไปแต่ว่าดานังมีการควบคุมมากกว่ามีการตั้งใจที่จะจัดระเบียบมากกว่าและสิ่งที่จะต่างจากพัทยาก็คือการพึ่งพาชีวิตยามค่ำคืนการท่องเที่ยวยามค่ำคืนไม่ได้พึ่งมากเท่าพัทยาแน่นอน และผมก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วดานังฟูกวักหรือแม้แต่ฮาลองเบย์กำลังจะเดินทางในแบบของตนเอง แน่นอนว่าในช่วงเริ่มต้นเราจะต้องไปดูต้นแบบมาจากไทยอยู่ไม่น้อยว่าทำกันยังไงทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของเวียดนามกำลังไปในเส้นทางของตนเองมากขึ้น และกำลังเป็นตัวของตัวเองในระดับที่สูง มากกว่าจะพยายามเป็นพัทยาแห่งเวียดนามให้ได้ กลับเข้าสู่ทางฝั่งของชาวกัมพูชาครับบอกว่า แต่ก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาอยู่ดีนะว่า เมืองท่องเที่ยวที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่มากก็น้อยหลายเมืองพยายามเอาโมเดลของพัทยาไปปรับใช้ ผมเคยไปที่เมืองริมทะเลของเวียดนามมาหลายแห่งตั้งแต่ในช่วงอดีต 10-20 ปีที่แล้ว ในอดีตเมืองริมทะเลของเวียดนามยังไม่ได้มีระบบการจัดการกับนักท่องเที่ยวที่ดีเท่าพัทยาเลย แต่ทุกวันนี้คุณดูสิบริการอะไรต่างๆที่มีในพัทยาดานังก็มีด้วยหมดเลยยังกับจับยกมาวาง แต่เรื่องนี้ครับชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าดานังน่ะยังเติบโตในแบบของตนเองนะเพราะว่าก็ห่างจากพัทยามาสักหน่อยและเป็นตัวของตัวเองได้ แต่สีฮานุวิลผมเรียกว่าน่าจะเหมือนพัทยา 2.0 เวอร์ชั่น 2 มากกว่า คือถ้ามองสีฮานุวิลในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ผมกลับรู้สึกว่ายังไงที่นั่นก็ทำให้เป็นพัทยาแห่งกัมพูชาอย่างชัดเจน ยิ่งลักษณะทางภูมิศาสตร์ยิ่งดูคล้ายๆกันด้วย เพราะฉะนั้นความเป็นพัทยาแห่งกัมพูชาดูชัดเจนมากกว่าสำหรับสีหานุวิล ยกเว้นก็แต่ในยุครุ่งเรืองที่มีธุรกิจที่มันแตกต่างจากพัทยาออกไป และก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนได้เยอะ ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ดูแตกต่างจากยุครุ่งเรืองของพัทยาอยู่บ้าง แต่ผมกลับคิดว่าธุรกิจที่มีอยู่ในสีหานุวิลก่อนหน้านั้นแหละคือสิ่งที่ทำให้ไม่เหมือนพัทยา ในขณะที่พัทยาดูเป็นเมืองที่จะปรับตัวได้อยู่เรื่อยๆก็สมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทย ไทยปรับตัวได้ตลอด แต่สีหานุวิลพอไม่ได้พึ่งพาธุรกิจนั้น ก็ทำให้แทบจะกลายเป็นเมืองร้าง ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าพัทยาคือสูตรสำเร็จทำตามไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากโหนี่คืออีกมุมเลยนะครับ เขาบอกว่าคุณอย่าลืมนะ ว่าพัทยานั้นใช้เวลา 50 ปีเลย ในการที่จะพัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวริมทะเลที่มีครบทุกอย่างและโด่งดังระดับโลก ทำไมเราจะต้องเสียเวลาไปคิดอะไรใหม่ แบบว่าทำแบกแนวสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง อะไรที่พอเป็นเอกลักษณ์ได้ก็ค่อยๆทำไป แต่การเอาสูตรของพัทยามาปรับใช้กับดานัง หรือแม้กระทั่งซีฮานุเวลแค่นั้นก็จบเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีหลายๆความเห็นเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็เข้ามาเห็นด้วยกันนะครับเขาบอกว่าถ้าไปคิดเองทำเองก็อาจจะคล้ายๆกับในกัมพูชา ที่แบบว่ามีธุรกิจที่ฉีกหนีแตกต่างออกไป แต่พอไม่ได้ทำธุรกิจนั้น ก็ทำให้มันเงียบเหงามากๆ ในขณะที่พัทยาไปได้แบบต่อเนื่องได้เรื่อยๆ พัทยาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำแบบนั้นน่ะเป็นอะไรที่ work มากกว่า ผมไม่เห็นด้วยนะที่บางคนก็พูดอย่างกับว่าเราไม่ควรทำตามพัทยาไม่ต้องทำเหมือนพัทยา แต่ลองคิดดูสิว่ามีเมืองไหนทำรายได้ได้มากกว่านั้นอีกไหมถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวริมทะเล และก็เงินจากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะ ดานังอาจมีหาดทรายที่สวย แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้มาตามหาความเงียบสงบ พวกเขามาเพื่อความสนุก ซึ่งถ้าดานังให้ไม่ได้พวกเขากลับไปพัทยาอีกครั้งอย่างแน่นอน ผมกลับคิดนะว่าถ้าดานังสามารถเอาโมเดลของพัทยามาใช้แบบเป๊ะๆได้ 100% เลย ดานังแทบจะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกได้ด้วย เช่นกัน ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามอีกคนครับเขาบอกว่าดานังของเขาเนี่ยยังห่างไกลจากเวียดนามมากอยู่นะถ้าดูจากตัวเลขรายได้จากการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ พัทยาไม่ใช่แค่แซงดานังไปไกลแต่แทบจะเรียกได้ว่าอยู่คนละระดับกันเลย คืออยู่คนละระดับคู่แข่งขันกันเลยดานังไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงกับพัทยาด้วยซ้ำ หรือเซนูวิลยิ่งไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงกับพัทยาเลยถ้าคุณดูดีๆตอนนี้นะดานังเอาจริงๆเป็นที่นิยมสำหรับคนเวียดนามเองด้วยซ้ำนะแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนบางส่วน แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับพัทยาที่เรียกว่าเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลก คุณต้องเข้าใจคำว่าระดับโลก คือระดับโลกนะพวกเขาไม่ได้ขายแค่ในภูมิภาคหรือว่าประเทศที่อยู่ในทวีปเดียวกันแต่นั่นคือการดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้เข้ามาเลยคุณจะเห็นได้ว่าอีเวนต์ระดับนานาชาติอยู่ที่พัทยาทั้งนั้นดานังล่ะเต็มที่มีแค่หาดทรายรีสอร์ทหรูแค่นั้นแต่อย่างอื่นเป็นรองหมดเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับชาวเวียดนามก็เข้ามาเห็นด้วยนะครับอีกคนก็บอกว่า ผมกลับมองว่าแค่ชีวิตยามค่ำคืนท่านนับเฉพาะตอนกลางคืนของพัทยานะที่ดูคึกคักเท่าที่ผมเคยไปมา ดูเหมือนว่าแค่ตอนกลางคืนของพัทยาก็ทำเงินได้มากกว่าทั้งเมืองของดานังแล้ว อย่าลืมว่าพัทยาไม่ได้ขายแค่จุดขายทางทะเลแต่ขายความสนุกที่หาไม่ได้จากที่อื่น คุณจะเห็นการพูดถึงพัทยาในระดับโลกในโซเชียลมีเดียมีคนพูดถึงพัทยาเห็นแบบนี้ก็สัมผัสได้เลยว่าพวกเขาสามารถสร้างเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำดานังพึ่งพารีสอร์ทหรูแต่ดูเหมือนก็ไม่ได้เหนือไปกว่าภูเก็ตของประเทศไทยเลยที่รีสอร์ทหรูไม่ได้น้อยหน้าแถมทำได้ดีกว่าด้วยเมื่อเราจะพยายามทำได้ดีแค่มุมนึงแต่สิ่งที่เราทำได้ดีแล้วกลับกลายเป็นว่าในไทยก็ดันทำได้ดีกว่าโดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ประเด็นก็คือไทยไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเพียงแค่เมืองเดียวแต่มีอยู่หลายที่ไม่ใช่แค่เมืองมีทั้งเกาะสารพัดมากมายเกาะ ที่สามารถมอบประสบการณ์ได้เหนือกว่าดานังไปหลายเท่าตัวสำหรับผมถ้าเวียดนามอยากให้ดานังสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้เทียบเท่าพัทยาเราอาจจะต้องลงทุนเพิ่มอีกเยอะเลยสถานบันเทิงที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่านี้ก็ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่มอบความสะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ต้องดีขึ้นมากกว่านี้ให้ได้ ซึ่งในความเห็นของชาวกัมพูชานะครับแสดงความเห็นถึงดานังของเวียดนามด้วยเช่นกันนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ยังทำตามพัทยาประเทศไทยไม่ได้นะครับโดยชาวกัมพูชาก็ให้ความเห็นนะครับปิดท้ายว่า ดานังยังดูเป็นแค่เมืองรีสอร์ทไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวที่ใช้คำว่าเต็มรูปแบบได้ พัทยามีรีสอร์ทหรูๆแบบที่ดานังมีได้ด้วยเช่นกันโรงแรมดีๆแบบที่ดานังมีก็มีได้ด้วยเช่นกันแต่พวกเขาเป็นอะไรที่เต็มรูปแบบมากกว่า เวลาที่ผมไปที่ดานังนะผมก็คิดว่าผมไปทำอะไรดีที่ดานังไปนอนในรีสอร์ทดีๆอย่างนี้เหรอเดินเล่นริมทะเลจบตรงนั้นกินอาหารทะเลแล้วก็จบ นี่คือสิ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ทำแต่ว่าพัทยาไม่ใช่มีแค่นั้นนะสิ พัทยามีทุกอย่างสำหรับทุกคนครอบครัวก็ไปได้คู่รักก็ไปได้กลุ่มเพื่อนที่ไปหาที่ปาร์ตี้ก็ไปได้ไม่มีใครเบื่อพัทยาได้ง่ายๆนี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะ เพราะเหมือนว่าเป็นสถานที่ที่มีกิจกรรมให้ทำอยู่ตลอดเวลา สมกับการที่พัทยาถูกเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งเมืองริมทะเลในอาเซียนเลย เพราะดานังยังทำแบบนั้นไม่ได้เมืองของเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น คือผมกลับคิดว่ามีแค่บาหลีของอินโดนีเซียเท่านั้นแหละที่พอจะเป็นที่รู้จักในระดับสากลเทียบเท่าพัทยาได้ แต่นอกจากนั้นแล้วยังไม่มีเมืองไหนเลยที่เป็นที่รู้จักในระดับสากลเทียบเท่ากับพัทยา โชคดีที่ไม่มีความเห็นมาตอบกลับนะครับ เอาจริงบาหลีก็ยังไม่เท่าพัทยาในด้านของความเป็นสากล วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้ทั้งหมดคือการเรียบเรียงเล่าแปลในสไตล์ของผมเองนะครับ มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะครับ แบบที่ผมใส่อยู่ก็สามารถจะได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ Made in Thailand นี้เนื้อผ้าดีใส่นุ่มใส่สบายในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ